ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่โรม่ายังไม่ยอมแพ้แม้ว่าตัวของซานโชขอเวลาตัดสินใจดูเหมือนว่าทางด้านโรม่าจะยังไม่ล้มเลิกความพยายามในการคว้าตัวเจดอนซานโชปีกที่โหยหาอิสระที่ตอนนี้เป็นส่วนเกินของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทีมแม้จะมีรายงานว่าตัวของนักเตะได้ชะลอการเจรจาเพื่อประเมินทางเลือกอื่นนะครับเพราะเนื่องจากค่าเหนื่อยที่ทางด้านโรม่าเสนอมาก็คือ 80,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นั้นน้อยเกินไปโดยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามีรายงานจากทางด้านสื่ออิตาลีระบุว่าโรม่าสามารถตกลงค่าตัวของซานโชกับแมนยูได้แล้วนะครับแต่ทว่าฝั่งของซานโชยังไม่ให้สัญญาณชัดเจนและเลือกที่จะเบรกการเจรจาไว้ก่อนโดยล่าสุดทางด้านสกายอิตาเลียรายงานว่าโรม่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งจามปีเอโลกัสเปเรนีกุนซือคนใหม่ของทีมยังไม่ยอมแพ้และพยายามเกลี้ยกล่อมให้ตัวของซานโชย้ายมาค้าแข้งที่กรุงโรมด้วยตัวเองและดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แค่โรม่าเท่านั้นนะครับที่สนใจในตัวของซานโชเพราะว่าทางด้านยูเวนตุสก็เคยมีการพูดคุยเบื้องต้นกับตัวนักเตะเมื่อตลาดเปิดใหม่ๆเช่นเดียวกันหลังจากที่ตอนนี้ทีมม้าลายมุ่งเน้นไปที่การขายนักเตะออกไปก่อนอย่างไรก็ตามด้วยสถานการณ์ณตอนนี้ทางด้านยูเวนตุสกำลังที่จะปล่อยตัวดักลาสลุยไปให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้สำเร็จทำให้มีโอกาสสูงที่ทางด้านทัพม้าลายอาจจะหวนกลับมาล่าตัวซานโชอีกรอบในช่วงท้ายตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้หากว่าสโมสรยูเวนตุสยังต้องการเสริมแนวรุกริมเส้นโดยตอนนี้ทางแมนยูได้แจ้งกับซานโชอย่างชัดเจนว่าสโมสรเดียวที่ต้องการเขามีเพียงโรม่าเท่านั้นและไม่มีข้อเสนอใดๆจากที่อื่นเลยดังนั้นตัวของซานโชควรที่จะยอมรับข้อเสนอของทางโรม่าดูแล้วก็ขายยากขายเย็นนะครับสำหรับเจดอนซานโชเลือกเหลือเกินจริงๆแล้วตอนจบฤดูกาลเชลซีก็คิดที่จะเซ็นสัญญาไปร่วมทีมเช่นเดียวกันนะครับแต่ตอนนั้นมีรายงานว่าเชลซีได้เสนอค่าเหนื่อยประมาณ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่ว่าก็เป็นตัวของซานโชนี่แหละครับที่ตอบปฏิเสธเชลซีทำให้เชลซียอมจ่ายค่าปรับจำนวน5ล้านปอนด์ให้กับแมนยูแล้วส่งซานโชกลับคืนมาตอนนี้ก็ถือว่าเป็นภาระของแมนยูนะครับที่ต้องจ่ายค่าเหนื่อยให้กับซานโชเดือนละกว่าประมาณ1ล้านปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยมากกว่า40ล้านบาทเลยทีเดียวนอนเล่นเกมอยู่บ้านเฉยๆได้เงินเดือนละ40ล้านบาทถือว่าสุดยอดไปเลยนะครับสำหรับเจดอนซานโชคงคิดว่าเรื่องอะไรจะต้องย้ายออกไปตกระกำลำบาก ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูเตรียมงบเพิ่ม70ล้านปอนด์เล็งทุ่มคว้าโตนาลี่หรือว่าวอร์ตันเติมกลางก่อนตลาดปิดดูเหมือนว่าเป็นที่ชัดเจนแล้วว่ากองกลางคือเป้าหมายต่อไปของแมนยูอย่างแท้จริงนะครับมากกว่าผู้รักษาประตูคนใหม่ หลังจากที่ทีมพลาดคว้าตัวคาร์ลอสบาเลบ้าของไบรตันทางด้านแมนยูก็ตกเป็นข่าวกับกองกลางหลายคนนะครับและล่าสุดทางด้าน ESPN สื่อกีฬาชื่อดังรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมจัดหนักเตรียมงบไว้มากถึง 70 ล้านปอนด์สำหรับการเสริมทัพกองกลางคนใหม่ในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้แม้ว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาทีมปีศาจแดงจะตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับมอร์เทนฮุสมันกองกลางของสปอร์ติ้งแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ทีมปีศาจแดงจะให้ความสำคัญกับการซื้อผู้เล่นในลีกมากกว่านะครับที่ไม่ต้องเสียเวลาในการปรับตัวเพราะจากเกมแรกเห็นได้อย่างชัดเจนว่า2นักเตะใหม่อย่างคุนย่าและเอมโบโมสามารถยกระดับทีมได้ทันทีทำให้ตอนนี้ดูเหมือนว่าชื่อของมอร์เทนฮุสมันจะถูกลดระดับความสนใจลงและมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ส่งทีมงานไปชมฟอร์มของอดัมวอร์ตันในเกมที่พาเลซพบกับเชลซีและดูเหมือนว่าตอนนี้แมนยูจำเป็นต้องตัดสินใจว่าจะเลือกเดินหน้าทำข้อตกลงหรือไม่แต่เชื่อว่าในดีลของอดัมวอร์ตันทางด้านพาเลซจะเรียกค่าตัวอย่างน้อยๆก็คือ70ล้านปอนด์และล่าสุดทางด้านล็อบดอสันนักข่าวคนดังจาก ESPN ได้เผยว่าทีมปีศาจแดงกำลังพิจารณาอีกหนึ่งทางเลือกก็คือซานโดโตนารีกองกลางของนิวคาสเซิลที่แมนยูกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอจำนวน70ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวมาร่วมทีมเช่นเดียวกันหลังจากที่ตัวของโตนารีสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับนิวคาสเซิลได้นับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากเอซีมิลานด้วยการทำไปได้6ประตูกับ3แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด43นัดรวมทุกรายการให้กับนิวคาสเซิลและสามารถพาทีมคว้าโควต้าไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งก็ดูเหมือนว่าในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ตัวของโตนารีก็มีข่าวย้ายออกจากนิวคาสเซิลเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าทีมปีศาจแดงจะไม่ใช่ทีมเดียวที่อยากได้ตัวโตนารีไปร่วมทีมเพราะมีรายงานว่ายูเวนตุสก็มีข่าวเล็งดึงตัวโตนารีกองกลางวัย 25 ปีกลับสู่เวทีกัลโช่เซเรียอาอีกครั้งเช่นเดียวกันแต่เชื่อว่าทางด้านนิวคาสเซิลจะรั้งนักเตะให้อยู่กับทีมต่อไปนะครับโดยเชื่อว่าพวกเขาอาจจะตั้งค่าตัวมากกว่า 80 ล้านเพื่อกันท่าทีมที่สนใจดึงตัวนักเตะคนสำคัญของพวกเขาไปร่วมทีมถ้าได้โตนารีจริงส่วนตัวแอดมินมองว่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์แต่เชื่อว่าจะไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอนเพราะว่าเข้าสู่ช่วงท้ายตลาดนักเตะเวลาเหลือน้อยแล้วนะครับที่จะหากองกลางระดับท็อปเข้ามาสู่ทีมแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรถ้าแมนยูจะทุ่มงบในช่วงท้ายตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้อีก70ล้านปอนด์ระหว่างโตนารีกับอดัมวอร์ตันควรที่จะเลือกใครเข้ามาร่วมทีมลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับงานเข้ากานาโชปีเจ้าปัญหาของแมนยูถูกตัดชื่อออกจากทีมชาติอาร์เจนตินาครับบอลโลก 2026 ล่าสุดดูเหมือนว่าตัวของอเลฮันโด กานาโชจะงานเข้าซะแล้วหลังจากที่เจ้าตัวหลุดโผรายชื่อทีมชาติอาร์เจนตินาชุดล่าสุดในรายการฟุตบอลโลก 2026 ขณะที่ตอนนี้เจ้าตัวยังคงพยายามอย่างหนักเพื่อย้ายออกจากทีมปีศาจแดงให้ได้โดยเร็วที่สุดโดยรายชื่อขุนพลทัพฟ้าขาวสำหรับฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้ได้รับการประกาศออกมาแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยที่ชื่อของกานาโชไม่ได้อยู่ใน 32 นักเตะในทีมชุดล่าสุดของลีโอเนล สคาโลนีหลังจากที่ตัวของกานาโชเป็นหนึ่งใน 5 นักเตะของปีศาจแดงที่จะถูกขายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของลูเบน อโมริมโดยในช่วงที่ผ่านมาทางด้านอโมริมได้แจ้งอย่างชัดเจนว่าให้ตัวของกานาโชได้หาสโมสรใหม่ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาหลังจากที่ทั้งคู่เกิดความขัดแย้งส่วนตัวและเป็นที่เข้าใจกันว่าตัวของกานาโชได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทางด้านเชลซีได้แล้วนะครับแต่เนื่องจากว่าทางด้านสิงห์บลูและปีศาจแดงยังไม่สามารถหาข้อสรุปในเรื่องของค่าตัวกันได้โดยเชลซีต้องการจ่ายเงินที่ตัวเลข30ล้านปอนด์แต่ทางด้านแมนยูอยากได้เงินสูงถึง50ล้านปอนด์และล่าสุดมีรายงานว่าโปสเตอร์ขนาดใหญ่ด้านนอกสนามโอลด์แทฟฟอร์ดของกานาโชก็ถูกแฟนบอลปีศาจแดงทำลายแล้วด้วยโดยที่ทีมชาติอาร์เจนตินาแชมป์ฟุตบอลโลกทีมปัจจุบันจะพบกับเวเนซุเอลาและเอกวาดอร์ในฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกในโซนอเมริกาใต้โดยไม่มีกานาโชอยู่ในทีมสำหรับตัวของกานาโชลงเล่นในนามทีมชาติครั้งแรกในปี 2023 และก็มีชื่อติดทีมของลีโอเนล สคาโลนีเกือบตลอดทั้งปี 2024 ที่ผ่านมาทำให้เชื่อว่าการถูกตัดชื่อออกจากทีมครั้งนี้จะทำให้เจ้าตัวไม่พอใจเป็นอย่างมากและต้องเร่งหาทีมใหม่เพื่อได้ย้ายไปสร้างผลงานให้กลับมาติดทีมชาติอีกครั้งก็ถือว่าทัศนคติแย่นะครับสำหรับตัวของกานาโชจนล่าสุดต้องหลุดทีมชาติไปแล้วและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายของวันที่ 19 สิงหาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ